ถ้าเกิดเราเลี้ยงเยอะๆนี่แฟนบอกว่าก็โอเคอยู่ดีกว่าทำไร่ทำนาอยู่
อืม
ถ้าทำนายี่สิบไร่เนี่ยนะเลี้ยงแพะดีกว่า
ดี ดีกว่า
ใช่
โอ้ปีหนึ่ง
ปีหนึ่ง
สวัสดีครับ ผมบ่าวอีสานขนานแท้ครับ มื้อนี้สิพาเขามาเยี่ยมชมฟาร์มเลี้ยงแพะครับผม อยู่จังหวัดพิษณุโลกนะครับเนาะ เดี๋ยวสิมาสอบถามถึงวิธีการเลี้ยงแล้วก็ข้อมูลต่างๆที่เกี่ยวกับการเลี้ยงแพะนะครับเนาะ อยู่กับพี่สาวคนหนึ่งครับ คุณพี่สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
แนะนำตัวนะครับ
ชื่อสุภาพพลเสนาค่ะ อยู่วังพงอำเภอเนินมะปราง จังหวัดพิษณุโลกค่ะ
เลี้ยงแพะมาจักปีแล้วครับ
เลี้ยงแพะมาสองปีกว่าแล้วค่ะ
สองปีเนาะ
ค่ะ
แรกเริ่มเดิมที่นี่คุณคุณพี่มีความคิดยังไงครับคือได้มาเลี้ยงแพะครับ
ที่แรกจะซื้อควาย
ครับ
แล้วคราวนี้เพื่อนบอกว่าลองลองมาเลี้ยงแพะดู เขาบอกว่าปีนึงออกลูกสองครั้งก็เลยลองดูก็เลยเริ่มมาเลี้ยง
ครับ ครับ
เริ่มแรกห้าตัว
เจอปัญหาหยังแหน่บ่ครับในการเลี้ยงแพะ
ก็จะมีไข้แล้วก็ท้องเสีย
ครับ
แต่ท้องอืดยังไม่เจอ ท้องเสียเราก็ซื้อยาคนนี่แหละ
ครับ
มาให้กินก็หาย
หาย
จ้ะ เม็ด เม็ดหนึ่งสองเม็ดก็หาย
อืม
ไข้ก็เอายาพาราเด็กให้กิน
ครับ
ทีละสิบซีซี เช้าเย็นก็หาย
ครับ
เหมือนเราดูอาการมันว่าถ้าเกิด
ครับ
อย่างสมมติว่ามันจะไข้มันจะมันจะเหงาเหงา
ครับ
เราก็เอายามากอก
โอ้เอายามากอก
จ้ะ ถ้าท้องเสียมันเราเวลาเรากวาดเรากวาดขี้มันอะเราก็สังเกตดูว่าขี้ถ้าขี้เหลวเราก็มาสังเกตดูแพะเราว่าตัวไหนมันตูดเปื้อนเปื้อน
ครับ
เราก็เอายากอก
คุณพี่ได้ปล่อยไล่ถุงบ่ครับ
ก็ปล่อยตรงนี้ค่ะ แค่ให้มันไปเดินเล่นตอนเย็นห้าโมงไร่หนึ่งเนื้อที่ไร่หนึ่ง
พื้นที่ พื้นที่หนึ่งไร่เนาะ ครับ ไปได้ความรู้หรือว่าเทคนิคการเลี้ยงแพะนี่มามาจากไหนครับ
YouTube ดู
YouTube
จ้ะดูดูในที่เขาเลี้ยงเลี้ยงมือใหม่อะไรอย่างเงี้ย ว่าเลี้ยงแบบไหนแบบไหน
ดู ใน YouTube เป็นหลัก
จ้ะแต่ว่าก็ไม่ค่อยทำตามหรอก
โอ้ ไม่ค่อยทำตาม
เพราะว่าเราเราของเรามันไม่เป็นไรไง
ครับ
จ้ะก็ฉีดยาวัคซีนหกเดือนหกหกเดือนฉีดยาพยาธิแล้วก็บำรุงวิตามิน วิตามินรวมบำรุง
ครับ
จ้ะหกเดือนฉีดครั้งหนึ่ง
อืม
เพราะว่าเราไม่ได้ไล่ทุ่งมันไม่ค่อยเปลืองยาพยาธิเท่าไหร่
ครับ
จ้ะ
แพะนี่เขาให้ลูกปีละสองครั้งนี่จริงป่ะครับ
จริงจ้ะประมาณสิบพี่ของพี่นะประมาณสิบสิบสามเดือนสองครั้ง
ครับ
เพราะว่ามันออกลูกมาประมาณ สิบห้าวันหรือเดือนนึงเนี่ยมันจะเริ่มทับละ
อืม
แล้วตัวตัวสาวนี่ก็ประมาณห้าเดือน
ครับ
ถ้าถ้าแม่เขาคลอดคลอดคลอดน้องปุ๊บแล้วเขาก็จะเริ่มทับเลย
อืม
แม่สาว
ครับ อาหารส่วนมากเราจะเป็นชนิดไหนครับ
พี่จะเลี้ยงหญ้าอย่างเดียวกับกระถิน อาหารเสริมพี่จะมาผสมน้ำให้มันให้มันกิน
ครับ
แบบเป็นธาตุอาหารรวมของ เป็นเป็นผงอะ
อืม
จะเอามาผสมน้ำ ให้กินแบบ ให้มันอ้วนๆหน่อย
ลูกตัวเล็กนี่เยอะจังเนาะ <laughs>
เดือนนี้สิบ ได้สิบตัวเดือนนี้
เดือนนี้ได้สิบตัวละ
จ้ะ
อ๋อ
ตัวผู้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 ห้าตัวเมียห้า
ครับ
จ้ะ
อืม ก็ถือว่าให้ลูกดีเนาะ
จ้ะ ก็คิดว่าโอเคอยู่
อืม รู้สึก ยังไงบ้างครับ เกี่ยวกับการเลี้ยงแพะคือเราเหนื่อยไหมท้อแท้ไหมหรือว่ามีความสุขความหวังกันยังไง
มัน มันมันมันไม่เหนื่อยนะคะเพราะว่าเราทำแค่เช้าชั่วโมงครึ่ง
ครับ
บ่ายก็ชั่วโมงครึ่งแล้วก็ตอนห้าโมงถึงหกโมงเย็นเราก็ปล่อยเขาเลี้ยงหน่อยเดียวเราก็ได้ไปทำงานอย่างอื่นได้
อืม ครับ อืม
แต่ว่าถ้าเกิดเราเลี้ยงเยอะๆนี่แฟนบอกว่าก็โอเคอยู่ดีกว่าทำไร่ทำนาอยู่
อืม
ถ้าทำนายี่สิบไร่เนี่ยนะเลี้ยงแพะดีกว่า
ดี ดีกว่า
ใช่
โอ้ปีหนึ่ง
ปีหนึ่งแต่อันนี้ของพี่นี่ตัวเมียมันเยอะไงเพราะว่าตอนนี้พี่กำลังเก็บตัวเมียไว้
ครับ
เราจะแบบว่าเอาสักร้อยตัวหรือร้อยห้าสิบตัวอย่างเงี้ยก็ก็พอใช้
ครับ
พอใช้ละ แต่ว่าเราต้องปลูกหญ้านะปลูกหญ้าให้เสริมให้มันถ้าเราหาแต่กระถินไม่พอมันกินหรอก
ครับ ใน แต่ละครั้งนี่คือพ่อค้ามารับยังไงบ้างครับ
เขาจะมารับที่นี่เลย
อ๋อ ครับ ณ ปัจจุบันราคาเป็นยังไงบ้างครับ
สิบเก้าโลลงมา โลละร้อยถ้ายี่สิบโลขึ้นอะ โลละ เก้าห้าแปดห้า
ครับ
แล้วแต่ตลาดเขาเพราะว่าช่วงนี้โควิดแต่ถ้าไม่โควิดนะโอก็โอเคอยู่นะ โลละร้อยห้าสิบนะ
เป็นแพะเนื้อ
ใช่จ้ะแพง
ถ้าเกิดเป็นแพะแม่พันธุ์ล่ะครับ
ประมาณห้าพันทับแล้ว อย่างทับแล้วลูกหนึ่งนี่ก็ห้าพันห้าเจ็ดพันก็มีแล้วแต่มันสวยไม่สวย แม่สาวถ้าแม่สาวนี่สามพัน กำลัง ทับแรกอะทับแรกอะสามพันแล้วก็ลูกหนึ่งนี่ก็ประมาณห้าพันห้า
อืม
ห้าพันห้าเจ็ดพันก็ได้อยู่ค่ะ
ครับ
แต่ว่าซื้อมานี่ห้าพันห้า ซื้อมาแบบ ทับแล้วมีลูกแล้ว ออกมาก็ได้สองเลย
ตั้งแต่เลี้ยงมาก็คือว่าเขาก็ให้ลูกมางี้มาตลอด มีตัวที่เคยเจอเป็นหมันไหมครับ
ยังค่ะยังไม่เจอจ้ะ
ยัง
ยังไม่เจอ จะออกแต่แม่สาวยังไงแม่สาวบางบางบางตัวก็ออกสองเลยนะ
ครับ
ท้องแรกออกสองเลยนะ
ออกสองตัวเลย
จ้ะ ส่วนมากนี่ถ้าถ้าถ้าท้องสองนี่จะออกสอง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 งั้นเลยสามก็มี
ครับ สามก็มี
สามก็มีลำบากมาก
ลำบาก <chuckles>
ไอ้ตาหวาน เลี้ยงนมหมดหลายตังค์อยู่
คือต้อง คือเราต้องหานมเสริมให้เขาใช่ไหมครับ
ใช่อะแล้วคราวนี้มันกินนมอย่างอื่นไม่ได้ มันท้องมันเสีย
อ๋อ ครับ
สงสารมัน
แม่จะให้นมไม่พอเนาะ
นี่นี่นี่ตาหวาน
ต้องหานมเสริม
ใช่อะ แม่เขา ออกสามตัวลำบาก ลำบากคือว่าเราไม่ค่อยได้ไปไหน เราต้องดูแลมันไง
ครับ
อืม
ก็คือพี่เลี้ยงเป็นอาชีพเสริมหรือว่าเป็นอาชีพหลักครับตอนนี้
ตอนนี้เอาเสริมอยู่
เสริมอยู่
จ้ะก็คงจะ ก็จะเลี้ยงคู่กับทำไร่ทำนาเราไปนี่แหละ
ครับ
เพราะว่าเราก็มีไร่มีนาทำอยู่จ้ะ
อืม คือเลี้ยงแพะแล้วก็ไม่ใช่ว่าจะดูเขาตลอดเนาะ
ใช่ใช่
ให้อาหารเช้าแล้วก็
บ่าย
บ่าย
จ้ะ
ครับ ปล่อยในพื้นที่
ตอนเนี้ยคือว่าเราของเราไม่เยอะ ก็ยังอยู่นี่อยู่ ถ้าเกิดว่าสักร้อยสองร้อยตัวเราก็จะเอาออกไปเลี้ยงที่นาเรา เราจะไปปลูก
อ๋อครับ
บ้านให้เขาอยู่ที่นั่น
อืม
เลี้ยงที่นา
คือมันก็เป็น เขาเรียกว่าอะไร เงินอยู่ในนี่แหละ ในกระเป๋าเราแล้วล่ะ
ใช่
เรา เราปล่อยตอนไหนเราก็มีตังค์ตอนนั้น
ใช่
ครับ ของพี่นี่โรงเรือนเป็นลักษณะยังไงครับ
เป็นแบบ เริ่มง่ายๆเลย เพราะว่ามันเรา หาแบบซื้อตามตามบ้านเราแบบง่ายๆ
ครับ
เราไม่ทำเหมือนกับพวกที่ฟาร์มใหญ่ๆที่เขาลงทุนแบบไม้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 ระแนงไม้อะไรอย่างเงี้ย
อืม
ของพี่นี่เอาไม้ไม้ไม้เลี้ยงไม้ลวกเนี่ยค่ะทำ
ครับ ก็พูดได้ว่าทำแบบง่ายๆเลย
จ้ะ
ให้แพะอยู่ได้เลี้ยงแพะได้
ใช่
ครับ อ่า เดี๋ยวมาดูบนคอกกัน
เราก็ทำทีละห้องค่ะทีแรกห้าตัวเราก็ทำห้องนี้คราวนี้เพิ่มไปเรื่อยๆเราก็ทำทีละห้องละห้อง
ทีละห้อง ครับ อืม
ค่ะ อันนั้นห้องคลอด
ห้องคลอด
จ้ะนี่ห้องคลอด
ครับ ตอนนี้ก็คือปล่อยให้เขากินกระถินอยู่ข้างล่างเนาะ
ใช่ค่ะ
คอกแพะจะได้โล่ง ทำความสะอาดยังไงบ้างครับ
ก็กวาด
กวาด
จ้ะกวาดขี้มันลงไปข้างล่าง
อืม
ช่วงนี้ทำถั่วเหลืองเลยไม่ค่อยมีเวลาเก็บ
ครับ
เก็บข้างล่างเขา
ตัวนี้ให้แม่แฝด เอ้ย ให้ลูกแฝด
ใช่ค่ะแฝด
อ๋อ คือ คือยังแยกขังอยู่ไหมครับ นี่ไง
ประมาณเราแยกขังประมาณอาทิตย์เดียวค่ะ
อาทิตย์เดียว
ให้ลูกแข็งแรงแล้วเราก็ปล่อยให้เข้าฝูงเลย
ปล่อย อ๋อ เข้าฝูง
เข้าฝูงแล้วเขาก็จะปรับตัว
ครับ
เขาก็จะปรับตัวเข้ากับเพื่อนเขา
อืม
เขาก็จะอยู่โซนใครโซนมัน
อืม ครับ
ก็พอเลี้ยงอยู่
อากาศหนาวอากาศเย็นนี่มีผลอะไรกับแพะไหมครับ
ก็ไม่มีนะคะ แต่มันลำบากตรงหน้าหน้าฝน
หน้าฝน
ใช่ที่มันแฉะหนึ่งคือว่ามันไม่ชอบที่แฉะ
ครับ
ถ้าเกิดว่าที่เราแฉะเนี่ยมันจะไม่ลงยอมไปกินหญ้าเลย มันจะไม่ยอมลงไปกินกระถินเลย เราก็ต้องทำเพิงออกไป ทำเพิงออกไปไม่ให้ฝนมันเข้ามา แล้วก็เอากระถินมาให้เขาตรงนั้น แล้วก็ยุงเยอะเราก็จุดยากันยุงให้ทางนั้นไม่นอน
ครับ
มันจะร้องอยู่อะร้องเหมือนลูกอะ
ก็หน้าฝนนี่จะลำบากหน่อย
ใช่อะหน้าฝน
ครับ
แต่นี้ตอนช่วงนี้เริ่มหนาวแล้วก็ไม่ค่อยมียุงแล้ว
<laughs> ครับ
แล้วก็ มันจะลำบากตรงหน้าฝนนะคะ
อืม
เพราะว่าที่เรามันลุ่มไปหน่อยนึง
ครับ
ถ้าฉับถ้าพื้นมันแฉะมันจะไม่ลง มันจะไม่ลงไปกิน ถ้าฝนตกนี่ก็ไม่เป็น
ครับ
ไม่ลงไปเลย
อืม
ต้องอัญเชิญ
ตัวเล็กนี่ก็หลายตัวจังเลยเนาะ
จ้ะ
<laughs> มีกี่แม่ครับตอนนี้
ตอนนี้แม่ที่ว่าออกลูกได้แล้วประมาณยี่สิบห้าแม่
ยี่สิบห้าแม่
จ้ะ
พ่อพันธุ์มีกี่ตัวครับ
พ่อพันธุ์ตอนนี้สองตัว
สองตัว เขาทะเลาะกันไหม
ทะเลาะตอนที่จะทับกันนี่เนี่ยถ้าเกิด
เหรอครับ
ถ้าเกิดเขาไม่ติดสัดแล้วเขาก็ไม่ทะเลาะกัน
อืม
เขาแย่งกัน
ครับผม เดี๋ยวไปดูพ่อพันธุ์หน่อย
<laughs> พ่อพันธุ์นี่เอาแบบเราก็ซื้อตามเพื่อนมานะคะ
ครับ
เราไม่ได้ไปเลือกเลือดร้อยเลือดอะไรหรอก นั่นพ่อพันธุ์เริ่มแรกตัวนี้
แสดงว่าหลายขวบแล้ว
ก็สามเข้าสามปีแล้วค่ะสามปีนี้
สาม สามปีแล้วเนาะ
จ้ะ
พ่อพันธุ์
จ้ะตัวนู่นตัวที่ว่าตัวรอง ได้ประมาณแปดเดือนเก้าเดือนละ
ครับ แล้วกฐินนี้เราต้องไปหามาให้เขาทุกวันเนาะ
ใช่ค่ะ
ครับ อืม
หาตามถนนตามที่ว่ามันไอ้นี่นะคะ ตามสระหลวงที่หลวงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
สาธารณะเนาะ
ใช่ค่ะ
ครับ
ช่วงนี้มันไม่ค่อยแถวนี้ไม่ค่อยมีคนเลี้ยงมันก็เยอะอยู่ แต่ก็เริ่มแล้ว หมู่เจ็ดก็สามเจ้าละ
สามเจ้า
จ้ะ
ของพี่เป็นเจ้าแรกไหมครับ
แต่ ของพี่เริ่มแรกแล้วของเพื่อนนี่ก็เขาผสมเหมือนกัน อีกคนนึงก็บอผสมเหมือนกัน
ครับ
มันแล้วแต่คนชอบ
ของพี่เป็นบอเนาะซะส่วนใหญ่
ของพี่มันจะเป็น
ผสม
ใช่ค่ะผสม
เลี้ยงผสมกันอยู่หลายสายพันธุ์เนาะ
จะเพราะว่าเราเอาผลผลิตอย่างเดียว
มาแล้วเด็กๆ <laughs> หลายตัวจัด
นี่ออกมาเดือนนี้
ลูกเขาน่ารักดีเนาะ
ใช่ค่ะ
ครับ อืม
ตัวผู้ก็จะโตเร็วหน่อย
ครับ ของพี่ก็ถือว่าได้ว่ามีประสบการณ์เนาะ ทางด้านการเลี้ยงอยู่พอสมควร
ค่ะ
ครับ ก็อยากจะให้แนะนำมือใหม่หนะครับ ถ้าเกิดว่าเขาสนใจที่อยากจะเลี้ยงนี่ครับ เราต้องแนะนำเขายังไงบ้างครับ เริ่มกี่ตัวดี ทำโรงเรือนยังไงบ้างอะไรครับ
มันอยู่ตามงบประมาณ อันนี้งบประมาณห้าห้าหมื่น เราก็ได้โรงเรือน
ครับ
ได้โรงเรือนแล้วก็ได้แม่พันธุ์มาห้าตัว แล้วก็พ่อพันธุ์มาตัวหนึ่ง
ครับ
แม่พันธุ์นี้ห้าหมื่นแล้วก็ไอ ห้าตัวนี้เราก็สองหมื่นกว่า ประมาณสามหมื่น กับพ่อพันธุ์ด้วย แล้วก็ทำโรงเรือน ก็ ก็เริ่มแรกประมาณห้าหมื่นนะคะ
ราวๆห้าหมื่นเนาะ
จ้ะ
เริ่มเลี้ยงแพะ
จ้ะ ประมาณสามสี่รุ่นละขาย เราจะเอาแบบแปดเดือนขาย เพราะมันได้น้ำหนักหน่อย
ครับ อืม
แต่ราคามันไม่สูงเท่าไหร่ไม่เป็นไร แต่เราแบบว่าของเรามันน้อยอยู่
ครับ
เรายังเลี้ยงได้อยู่ไงได้น้ำหนักอยู่
ครับ
พ่อค้ามันก็ตามแต่เราอยากจะขาย ถ้าเราขายราคาแพงเราก็น้ำหนัก ไม่ถึงยี่สิบโล
ครับ
ก็ได้ราคา แต่เราไม่ได้น้ำหนัก
อืม
มันก็ตัวนึงมันก็ตกประมาณสามพัน สามพันได้อยู่ค่ะห้าหกเดือนเราก็ได้แล้วตัวผู้นะ
ครับ
ห้าหกเดือนเราก็ได้สามพันกว่าแล้ว แต่ก็ก็ดีอยู่พอได้จุนเจืออยู่ เพราะว่าเราของเรามันน้อยอยู่ไง ถ้าเกิดเยอะๆเราก็ก็คิดว่าจะโอเคอยู่นะ
อันนี้ผมก็ว่าเยอะอยู่นะ <chuckles>
พี่ยังว่าน้อย <laughs> พี่จะว่าจะเอาเป็นร้อยสองร้อยตัวนู่นเนี่ย
ก็อนาคตก็อยากจะ
ใช่
เพิ่ม
ใช่
ให้ได้ถึง
แต่เราเราเราไม่ซื้อหรอกเราจะเอาของเรานี่เนี่ยเพิ่มไปเรื่อยๆ
ครับ
ตัวผู้เราก็ ขายไปตัวเมียเราก็เก็บสะสม
ครับ
ประมาณ อีกสองปีมั้งประมาณคิดว่าคงจะเป็นร้อยกว่า
ครับ อืม
เพราะว่ามันแล้วแต่มันจะออกให้เราเนาะถ้าออกตัวเมียเยอะเราก็ได้ไว
ครับ
ถ้าออกตัวผู้ตัวเมียมั่งตัวผู้มั่งก็ ค่อยๆเก็บเก็บเอา
อืม ตอนนี้ยาถ่ายพยาธินี่คือใช้ยังไงบ้างครับ
ใช้ ทั้งทั้งลำไส้แล้วก็ผิวหนัง
ครับ
พี่จะฉีดหกเดือนฉีดแล้วก็วิตามินรวม
ครับ
จ้ะหกเดือนฉีดเหมือนกัน
ตอนนี้ก็ฉีดเองเนาะ
จ้ะฉีดเอง
ครับ โอเค สำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณพี่น้อยมากๆนะครับ สำหรับข้อมูลแล้วก็วิธีการในการเลี้ยงแพะและก็การดูแลรักษาต่างๆครับ ถ้าเกิดมีใครสนใจที่อยากจะศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมนี่ครับ ติดต่อพี่น้อยได้ที่ไหนครับ
ตำบลหนองโพงอำเภอเนินมะปรางจังหวัดพิษณุโลกนะคะ เบอร์โทร ศูนย์เก้าสี่สี่สองแปดห้าสองสี่สี่ค่ะ
ครับ
แต่ว่าก็มีคนมามาดูหลายคนแล้ว มาดูแบบว่าวิธีการทำคอกแบบไหน วิธีเลี้ยงแบบไหน
ครับ อืม
ค่ะ
ของพี่ก็จะปล่อยกินหญ้าตรงนู้นเนาะ
ใช่ค่ะ
พื้นที่ราวๆหนึ่งไร่
จ้ะ
ครับ ตรงนี้ก็จะเป็นพื้นที่คอกละ
อ่า
ให้เขากินกระถิน
จ้ะ
แล้วก็พื้นที่โรงเรือน
จ้ะ
ครับ รวมๆแล้วก็ อันนี้น่าจะได้สองงานมั้ง
ตุน ประมาณงานกว่าๆอืม
ประมาณหนึ่งไร่สองงาน ครับ โอเค อันนี้ก็ต้องขอขอบคุณพี่น้อยมากๆครับ ขอบคุณครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ